ยังไม่มาเลย รอแป๊บ มันถ่ายทอดสดนะวันนี้มันก็จะอย่างนี้แหละ ก็มาแล้ว โอเคมันจะเด้งขึ้นมา ก็มาแล้ว โอเคมันจะเด้งขึ้นมา ก็มาแล้ว สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็ มาพบกันในวันขึ้นปีใหม่ นะครับวันนี้ตรงกับวันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ ปีคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบห้านะครับ วันนี้วันที่หนึ่งวัน วันแรกของปีนะครับวันแรกของปีเออ เออผมมี ตอนนี้มัน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับของวันที่หนึ่งนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ เปิดศักราชใหม่แล้วครับผม เดี๋ยวมีเรื่องมาพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆวันนี้คงไม่มีอะไรมากเมื่อกี้ก็อัดบันทึกรายการไปแล้วแต่ ถ่ายทอดสดนี้น่าจะออกอากาศก่อนนะครับก็มี น้อง น้องแฟนบอลชลบุรีนะเขาทักมาใน inbox นะ ประมาณสักสองสามวันละ เขามีลูกชายเขา ลูกชายของน้องคนนี้คือ พูดถึงตัวน้องที่ทักมาก่อนดีกว่าคือเขาเป็นเป็นแฟนบอลชลบุรียุคตั้งแต่ยุคแรกๆที่ เอ่อขึ้นมาเล่น ฟุตบอลลีกของประเทศนะฟุตบอลลีกไทยไทยลีกกันนะเอาง่ายๆเล่นไทยลีกกันแหละเขาเขาตามทีมมาตั้งแต่สมัยชลบุรีเล่นโปรลีกนะแล้วก็ขึ้นมาเล่นไทยลีกจนเขาก็อยู่ในช่วงที่ชลบุรีกำลัง รุ่งเรืองฮะสามารถ คว้าแชมป์ไทยลีกได้นะแล้วก็ ช่วงนั้นชลบุรีดังมากแล้วก็ได้รับเชิญจากทีมจาก สิงคโปร์ให้ไปเล่นรายการสิงคโปร์ครับ น้องคนนี้เขาก็ไปที่สิงคโปร์ด้วยซึ่งผมก็ได้ไปด้วยก็เลยได้รู้จักน้องเขาก็ สมัยก่อนเขาเล่นพวกเว็บเว็บบอร์ดนะสมัยก่อนมันยังไม่มี Facebook นะมีเว็บบอร์ดมีอะไรพวกนี้ยังไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยดังนั้นในการสื่อสารกันเนี่ยสมัยก่อนแฟนบอลไทยก็จะเข้าเว็บไซต์เว็บบอร์ดนะแล้วก็จะเป็นเช่นพวกเว็บไทยแลนด์สู้ๆหรือเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม ในห้องสุภาษาใสอะไรประมาณนี้เป็นต้นแล้วก็นอกจากนั้นในสโมสรต่างๆก็จะมีเว็บบอร์ดส่วนตัวแล้วแต่สโมสรแต่ในจุดศูนย์รวมที่แฟนบอลไทย ที่เอ่อ ที่แบบทั้งเชียร์ทีมชาติแล้วก็เชียร์สโมสรเพราะว่ามันจะมีข่าวข่าวจากทุกทีมในลีกของไทยไม่ว่าจะเป็นโปรลีกไทยลีกลีก ดีหนึ่งดีสองดีสามอะไรพวกนี้หรือว่าข่าวข่าวอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลไทยแม้กระทั่งทีมชาติเนี่ยก็จะมารวมกันส่วนมากก็จะอยู่ในพันทิป ดอท คอม มา Thai Football มา Thai Football ได้เปลี่ยนเป็นไทยแลนด์สู้ๆอย่างเงี้ยน้องเขาเป็นทีมเอ่อเป็นหนึ่งในกองเชียร์ทีม ชลบุรี เอฟ ซี ในยุคเริ่มต้นจนได้เห็นความสำเร็จของทีมชลบุรีที่เขาได้แชมป์ไทยลีกเมื่อประมาณปี สองพันแปด มั้งที่ชลบุรีได้แชมป์ไทยลีกแล้วก็ ชลบุรีก็ได้รับเชิญไปแข่งในรายการสิงคโปร์ครับน้องเขาก็ไปด้วยก็เลยได้รู้จักกับน้องเขามากยิ่งขึ้น น้องน้องนั่นก็คือเขาใช้นามแฝงใน ในเรื่องบอกว่าเก่งบางทรายซ้ายธรรมชาติ <laughs> เวลาผมเจอทีไรว่าเก่งบางทรายซ้ายธรรมชาตินี่ฉายานามแฝงเขาเขาชื่อเล่นว่าชื่อเก่งอ่าบ้านอยู่แถวบางทรายใกล้ๆกับวัดเขาบางทรายแถวบางปะสร้อย เอ่อแถวบางปะสร้อยแถวถ้ามาจากกรุงเทพก็จะผ่าน อมตะนครใช่ไหมแล้วผ่าน วิทยาลัยพละศึกษาหรือว่ามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ชลบุรีนะก็ถัดออกมาจากนั้นก็จะเป็น วัดเขาบางทรายแล้วก็ วัดเขาบางทรายจะอยู่ซ้ายมือนะถ้ามาจาก กรุงเทพนะถนนสุขุมวิท ก่อนจะเข้าตัวชลบุรีอ่ะผ่านพระราชศึกษามาก่อนนะ เออแล้วก็มาถึงวัดวัดเขาบางทรายอยู่ทางซ้ายส่วน บ้านบางทรายนะจะอยู่ทางขวามือออกไปลงไปก็บางปะสร้อยแล้วก็ไปเลาะถนนเลียบริมทะเลนะบ้านเขาอยู่บางทรายเออเขาก็เลยเขาชื่อเก่ง <laughs> เขาเลยตั้งฉายาว่าเก่งบางทรายซ้ายธรรมชาติ <laughs> เก่งบางทรายซ้ายธรรมชาติอันนี้ ฉายาเขา ก็ได้สนิทสนมกันไป ที่สิงคโปร์ด้วยกันแล้วก็เวลาผมไปชลบุรีอะไรก็ได้เจอน้องเขาอะไรก็ทักทายนั่งพูดคุยกัน นะวันนี้น้องเขา ลูกชายเขาเล่นอะไรอะสนุกเกอร์สนุกเกอร์แบบ เล่นเก่งมาก ลูกชายอายุแปดเก้าขวบนี่แหละเขาก็ทักผมมาใน <laughs> inbox ว่าพี่ตั้งฉายาให้ด้วยให้ลูกชายผมหน่อยชื่อน้องกันจิชลบุรีเออ แล้วก็หรือว่าน้องกันจิโพสามต้นนะชื่อเขาอะชื่อที่ใช้ในการแข่งขันเขาอะสนุกเกอร์อันนี้ดังนะออกรายการอะไรนะแจ๋วๆอะไรเขาออกรายการทีวีดังของประเทศไทยด้วยเออผมเลยตั้งเอ๊ะจะตั้งชื่อว่ายังไง ผมก็เลยตั้งให้น้องเขาว่า กันจิเมืองชล ใครไม่ลงผมลง <laughs> กันจิเมืองชลใครไม่ลงผมลงคือหมายถึงว่า ใครจะแทงลงไม่ลงอ่ะแต่กูแทงลงอ่ะ <laughs> เอาอย่างนี้มันหมายถึงว่าแทงสนุกเกอร์ให้มันลงหลุมอ่ะนะเออใครไม่ลงผมลงเออใครไม่ลงก็ช่างแต่ผมจะแทงลงเออแต่ว่าพูดให้มันสั้นๆใครไม่ลงผมลงอันนี้ตั้งให้น้องเขาไปแล้วแต่น้องเขาจะเอาไปใช้หรือไม่ใช้เนี่ยก็เป็นสิทธิ์เป็นเรื่องของเขาแหละเราได้ตั้งให้เขาแล้วผมก็ใช้ คิดอยู่ว่าหลายวันอยู่ว่าตั้งว่ายังไงดีเออผมนึกได้ใครไม่ลงผมลง <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้ครับนะทีนี้อันนี้ผมไปซื้อกล่องกล่องแยก แยกแยกกล้องแยกกล้อง มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็น splitter เอช ดี เอ็ม ไอ ก็หมายถึงว่าเอาสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่อยู่จากกล้องมือถือนี่ปั๊บเอามาเข้าตัวนี้ สมมติว่ามีกล้องตัวหนึ่งตั้งอยู่ตรงนี้ มีกล้องตั้งอยู่ด้านข้างก็ใช้ตัวนี้กดสลับไปมา เอาเอาสัญญาณสองตัวนี้เอามาเข้าตัวนี้ เข้าเข้าสองจากจากกล้องสองตัวกล้องตัวนั้นตัวหนึ่งกล้องตัวนี้ตัวหนึ่งอ่าแล้วก็ เข้าสองทีนี้มันจะมีปุ่มกดว่าจะเอาสัญญาณจากตัวนี้ออก ก็กดปุ๊บมันก็จะเอาสัญญาณจากตัวนี้ออกออกออกไปที่เมนหลัก อ่า สักพักหนึ่งผ่านไปกดอีกรอบนึงมันก็จะวิ่งไปคือจะสลับกลับไปกลับมาระหว่างกล้องสองตัวเปลี่ยนมุมกล้องนั่นแหละพูดง่ายๆแต่ว่าทีนี้ สัญญาณตรงนี้บางทีอาจจะเอามาจากคอมพิวเตอร์ก็ได้สลับกล้องกับคอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งเพื่อเอา สัญญาณที่เห็นหน้าคนพูดอย่างนี้กับ กดอีกทีนึงสลับเพื่อให้ เห็นข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ตรงนี้ นี่ผมไปซื้อมา สั่งมาสั่งมาสั่งออนไลน์หก หกร้อยบาทนะสั่งวันที่ยี่สิบแปดมาถึงวันที่สามสิบธันวานะสั่งยี่สิบแปดธันวาถึงสามสิบธันวาแต่ผมยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยเพราะว่ายังไม่มีเวลา <laughs> เมื่อวานก็ไปฉลองปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่านะฮะที่บ้านน้องชายไปหาหลาน วันนี้ก็ มันขึ้นปีใหม่นะอันนี้ก็พูดถึงสำหรับ พูดถึงแฟนบอลไทยเออพูดพูดถึงเอ่อฟุตบอลไทยก็ตามที่บอกนะฮะเมื่อวานนี้ทีมชาติไทย เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิตอนประมาณบ่ายๆ ก็ไปถึงโน่นไปถึงสนามบินหน่วยบ่ายแล้วก็เข้าไปผมไม่แน่ใจว่าเขาพักที่ที่ ที่ไหนแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ออกข่าวนะอาจจะเป็นการเก็บความลับไว้ไม่ให้คู่ต่อสู้รู้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบก็ผมก็ว่าก็ดีนะไม่จำเป็นต้องออกก็ได้เขาจะได้ไม่ต้องรู้ <laughs> ให้ไปรู้กันตอนแข่งเลยนะฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่าก็วันนี้ก็มีการแถลงข่าวนะครับของ press conference นะที่ สนามที่ใช้แข่งขันนั่นแหละแถวไปที่โรงแรมที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่เมืองเวียดยีจังหวัดฟูถอ เวียดนามซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของกรุงฮานอยขึ้นไปราวเก้าสิบกิโลเมตรนะ มาชาทดาอิชิอิกับ พิดลฉ่ำรัศมีก็ ไปแถลงข่าวนะครับตามธรรมเนียมเขาจะต้องมีการแถลงข่าวเพื่อให้ นักเตะและโค้ชเนี่ย ขึ้นไปพูด ให้นัก ข่าวหรือผู้สื่อข่าวเนี่ยสอบถาม <laughs> ตอบคำถามส่วนจะตอบไม่ตอบก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นก็นั่นแหละก็ที่เขา ระวังก็คือ ศูนย์หน้าจอมทำประตู นะฮะ เอ่อเหวียน เหวียนเซือนเซิน เหวียนเซือนเซินรู้สึกจะเป็นลูกครึ่งเลยนะเออเหวียนเซือนเซินเนี่ยตัวนี้ตัวอันตรายที่น่าจับตามองนะครับพรุ่งนี้วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโอ้ผมลืมผมลืมบอกไปเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมลืมบอกไปว่ามันมี เอ่อ นัดชิงชนะเลิศเนี่ย นัดนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศนัดแรกแข่งที่เวียดจีเมื่อเออแข่งที่เวียดจีสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งก็คือพรุ่งนี้ส่วนวันที่ห้าวันอาทิตย์นะจะกลับมาแข่งที่ราชมังคลากีฬาสถานที่กรุงเทพตอนสองทุ่มนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ห้านะครับก็ แฟนบอลไทยที่สนใจนะครับแฟนบอลไทยที่สนใจก็สามารถเข้าไป เอ่อเขาบอกว่าเขามีประกาศ ประกาศออกมาแล้วนะว่า บัตรเข้าชมการแข่งขันนัดที่ไทยเป็น นัดที่ไทยเป็นเจ้าภาพนี่ นะฮะนี่นะฮะ ห้ามพลาดนะฮะบัตรเชียร์ช้างศึกเปิดขายวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งก็คือพรุ่งนี้วันนี้วันที่หนึ่งพรุ่งนี้นะฮะสิบนาฬิกากดซื้อได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ ไทยทิเก็ตเมเจอร์เปิดขายบัตรเกมเหย้าทีมชาติไทยสู้ศึกอาเซียนคัพสองพันยี่สิบสี่รอบชิงชนะเลิศพบกับเวียดนามในวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา อืม ไม่ใช่สิ ในวันที่ห้ามกราคมสองพันเขาเขียนข่าวผิด พบกับเวียดนามในวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันนี้ผมแก้ให้นะ เวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไป อ๋อเขาบอกว่าเปิดขายบัตรในวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไปก็คือเปิดอ่ะโทษทีผมผมอันนั้นเป็นไร คือ เปิดขายบัตรวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาสิบนาฬิกานะครับเป็นบัตรนัดที่จะแข่งวันที่ห้ามกราคมอะไรเขาก็ไม่ได้เขียนไว้ว่าแข่งวันที่ห้าไงเออ เออบัตรช้างห้ามพลาดบัตรเชียร์ช้างศึกเปิดขายวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาสิบนาฬิกากดซื้อที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะสองมกรานะครับ สิบโมงพรุ่งนี้นะฮะ ไทยทิเก็ตเมเจอร์เปิดขายบัตรเกมเหย้าทีมชาติไทยสู้ศึกอาเซียนคัพสองพันยี่สิบสี่รอบชิงชนะเลิศพบกับเวียดนามจะขายนี่เขาต้องบอกว่าเปิดขายเขาแต่เขาไม่ได้เขียนว่าเปิดขายเขาบอกว่าเวียดนามในวันที่สองนะฮะเอาง่ายๆว่าเข้าใจว่า เปิดขายนะสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับนี่ เสียไปก่อน นะครับ โปรแกรมทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์อาเซียนสองพันยี่สิบสี่รอบชิงชนะเลิศโดยนัดแรกจะออกไปเยือนเวียดนามณเวียดจีสนามสเตเดียมนะฮะจังหวัดฟูทอในวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา ยี่สิบนาฬิกานะพรุ่งนี้ ก่อนจะกลับมาเปิดบ้านรับเวียดนามในนัดที่สองณสนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครในวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับแฟนบอลสนใจสามารถซื้อได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์และจุดจำหน่ายไทยทิเก็ตเมเจอร์สาขาหลักสิบเอ็ดสาขา นะครับ ราคาบัตรนะครับฝั่งโซนอัฒจันทร์ฝั่งตะวันตกหรือว่า W นะฮะก็คือฝั่งโซนอัฒจันทร์ฝั่งมีหลังคานะฮะ ดับเบิลยู หนึ่ง ราคาสี่ร้อยบาท ดับเบิลยู สอง ดับเบิลยู สาม ราคาสามร้อยบาท เอ้ย ดับเบิลยู หนึ่ง ราคาห้าร้อยบาทนะฮะโอ้โทษทีนะฮะ ดับเบิลยู หนึ่ง ราคาห้าร้อยบาทตัวเลข เขาเรียงจาก แพงสุดมา ดับเบิลยู หนึ่ง ราคาห้าร้อยบาทนะฮะโซนฝั่งอัฒจันทร์ฝั่งมีราคานะฮะ ดับเบิลยู หนึ่ง ห้าร้อยบาทโซนนี้ไอ้ตรงนี้นะฮะระบุที่นั่งนะหมายถึงว่า ระบุที่นั่งเหมือนกับ ในโรงหนังเลยเหมือนกับบนเครื่องบินเลยเหมือนกับบนรถทัวร์เลยเออไม่ใช่เป็น อยู่โซนนี้แล้วก็เลือกที่นั่งได้ไม่ใช่นะฮะนั่งตามที่นั่งที่ระบุนะครับ ส่วน ดับเบิลยู สอง ดับเบิลยู สาม ราคาสามร้อยบาทก็เป็นโซนใครไปก่อนก็ได้ก่อน <laughs> แต่อยู่ฝั่งเดียวกันแต่ว่าอยู่อยู่คนละโซนกัน นะครับ ดับเบิลยู สอง ดับเบิลยู สาม ราคาสามร้อยบาทนะครับส่วนอัฒจันทร์ฝั่งตรงข้ามกับฝั่ง ฝั่งมีราคาก็คือฝั่งที่เป็นตามแนวยาวของสนามอีกฝั่งหนึ่งฝั่งอัฒจันทร์ฝั่งมีราคาก็คือฝั่งที่นักเตะเดินลงไปในสนามนั่นแหละฝั่งมีราคาคือฝั่ง W หรือฝั่งตะวันตกส่วนฝั่ง E คือฝั่งตรงข้ามนะเวลามองมาจะเห็นนักเตะเดินลงมาในสนามตรงๆกันเลยอย่างนี้นะคือ เป็นแนวยาวของสนามหันไปตรงนี้เป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งหันไปนี้เป็นประตูฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยเห็นอยู่ตรงกลางสนามอ่ะแหละอยู่ไอ้ตรงตรงข้างสนามฝั่งตามแนวยาวของสนามมานะฮะก็คือเอ่อ อี หนึ่ง ราคาสี่ร้อยบาทนะฮะจะอยู่ชั้นล่างนะฮะ อี สอง กับ อี สาม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะถือว่าไม่แพงนะครับ เอ่อฝั่งนี้ก็ใครไปก่อนก็เลือกก่อนนะส่วนโซน S นะฮะโซน S ก็คือเอ่อฝั่ง อัฒจันทร์หลัง หลังโกทางด้านทิศใต้เนี่ย S S คือเซานะฮะ S คือเซานะฮะเอ่อ ราคาสองร้อยบาทนะส่วนฝั่งโซนเหนือ โซน N หรือว่าโซน N หรือว่า N โซนก็คือฝั่ง เชียร์ไทยอ่าพูดง่ายๆฝั่งเชียร์ไทยฝั่งโซน N นะถ้าใครอยากไปเชียร์กับเชียร์ไทยก็เลือกกดโซน N นะเลือกซื้อโซน N นะครับราคาสองร้อยบาทนะครับ นะอยู่หลังประตูอีกฝั่งหนึ่งนะ อืม ก็คือ <coughs> ถ้ามาจากทาง ซอยมหาดไทยทางถนนหัวหมาก เออทางเอ่อทางถนนรามคำแหง เดินเข้ามาจะผ่านอินดอร์สเตเดียมหัวหมากจะเจอโซน E ก่อนนะโซน E ก่อนแล้วก็ทางเดินเข้ามาผ่านอินดอร์สเตเดียมหัวหมากจะเจอโซน E ก่อนนะแล้วก็ถ้าหันไปทางขวา หันไปขวาของท่านก็จะเป็นโซน N หันไปทางซ้ายก็เป็นโซน S หรือโซนทิศใต้นะ มันเหมือนกับว่าท่านเดินมาจากทางทิศตะวันออกนะ เป็นอย่างนี้ เดินมาจากทางทิศตะวันออกเดินเข้ามาหันไปทางขวาเป็นโซน N ข้างหน้าท่านคือโซน E คือทิศตะวันออกถูกต้องหันไปทางซ้ายเดินอ้อมไปทางโน้นคือโซน S นะครับส่วน โซน W ต้องเดินไปอ้อมไปฝั่งหนึ่ง อยู่ตรงข้ามเดินไกลหน่อย ถ้าง่ายๆก็คือเข้ามาจากทางซอยเอ่อ รามคำแหงยี่สิบสี่แหละ <laughs> อยู่โซนฝั่งโน้นนะฮะ ส่วน away zone ก็คือทีมเยือนห้าร้อยบาทนะครับ พรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะแจ้งเลยนะผมแจ้งเลยนะอันนี้ถ่ายทอดสดเลยนะตอนนี้เวลาเอ่อ ห้าโมงเย็นห้าสิบสองนาทีนะจากหกโมงเย็นแล้วตีง่ายๆว่าแจ้งท่านไว้เนี่ยตอนนี้พรุ่งนี้เตรียม กดซื้อเลยกดซื้อกันทางออนไลน์หรือก็เอ่อ บูธของไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาหลักสิบเอ็ดสาขานะครับวันนี้อาจจะพูดกันยาวหน่อยนะครับ ส่วนส่วนค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้ก็ ไปศึกษารายละเอียดกันเองมันมีเด็กที่มีความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรจะต้องมีบัตรเข้าชมการแข่งขัน <laughs> แสดงว่าเด็กที่ จะต้องมีตั๋ว เด็กที่ สูงเกินกว่าหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรจะต้องมีตั๋วถ้าเด็กเตี้ยกว่านั้น <laughs> เข้าเข้ากับพ่อแม่เข้ากับผู้ปกครองได้เข้ากับผู้ใหญ่ได้อะไรประมาณนี้นะครับนี่นะครับก็พูดให้ฟังกันเฉยๆนะอันนี้ก็คืนนี้ก็พรีเมียร์ลีกก็แข่งกันมีเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ด <laughs> เอ่อ เบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับคำเยือนของอาร์เซนอลนะครับคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งโชคดีปีใหม่มีความสุขครับทุกท่านครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวมาลองตัวนี้ <laughs> ครับผมเจอกันใหม่ครับผมครับทุกท่านครับผมครับสวัสดีครับ กันจิใครมาลงผมลง <laughs> กันจิเมืองชน